สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Dragonball Evolution เปิดตำนานใหม่นักสู้กู้โลก โดยจะเป็นการหยิบมังงะและ Anime ชื่อดังอย่าง Dragonball มาทำใหม่ ซึ่งก็เป็นการทำออกมาได้ดีมาก จนมันอาจจะถูกขนานนามไปตลอดกาล มันจะเป็นเรื่องราวของโงกุลในวัย สิบแปด ปี ซึ่งในตอนนั้นจอมมารร้ายอย่างพิโกโลก็ได้ตื่นขึ้นมา แล้วมันคิดจะกลับมาครองโลกอีกครั้ง แล้วเวอร์ชั่นคนแสดงนี้มันจะสุดยอดขนาดไหน เราก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องเนี่ยนะครับ คุณณัฐพัฒน์วงศ์สุนไกร หลังจากที่ผมได้ลงคลิปล่าสุดไป คุณณัฐพัฒน์ก็ได้ donate เข้ามาอีกครั้ง ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณณัฐพัฒน์มากเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนท่านอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เราก็มาเริ่มเรื่องราวสุดยอดของ Dragonball Evolution กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นเมื่อ สองพัน ปีก่อน มีจอมมารอยู่ตนหนึ่ง ซึ่งมันมีนามว่าพิโกโล มันและสมุนลิงยักษ์กำลังจะครองโลกให้สำเร็จ แต่มันก็ถูกนักรบทั้งเจ็ดคนขัดขวางเอาไว้ นักรบทั้งเจ็ดคนร่วมมือกันในการผนึกพิโกโล และโลกใบนี้ก็สงบสุขมากว่า สองพัน ปี ชายคนนี้เขาคือคนที่เรารู้จักกันดี ซุนโงกุนนั่นเอง เขาก็กำลังประลองฝีมือกับปู่ของเขา ซุนโกฮัง ทั้งสองคนก็สามารถต่อสู้กันได้อย่างสูสี และด้วยความเป็นเด็กกตัญญูของโงกุล เขาก็เตะแมลงวันเข้าปากปู่ของเขา แต่ปู่ของเขาก็สามารถใช้พลังจัดการกับโงกุลได้สำเร็จ โดยในเวอร์ชั่นคนแสดงนี้ มันจะถูกเรียกว่าพลังวัดนะครับ ซึ่งโงกุลเอง เขาก็กำลังฝึกวิชานี้อยู่ แต่ปู่ของเขาก็บอกว่าเขายังไม่พร้อม สักวันเขาจะทำมันได้ พอได้ยินอย่างนั้น โงกุลเองก็เซ็งเป็นอย่างมาก และเขาก็ตามตื้อให้ปู่สอนวิชาอื่น สอนอะไรที่เขาสามารถเอาไปใช้ได้ เช่นการจีบผู้หญิง พอประโยคนี้ขึ้นมา มันก็ถึงกับลบภาพโงกุลที่เราเคยรู้จักไปเลยนะครับ โงกุลใน Anime และมังงะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจขาวสะอาดเป็นอย่างมาก สิ่งเดียวที่เขารักมากที่สุด นั่นก็คือการต่อสู้ เขารักมันมากกว่าภรรยาของเขาซะอีก แต่ในเรื่องก็เปลี่ยนให้เขาเป็น character บ้าผู้หญิงซะอย่างนั้น ปู่โกฮังเองก็ไม่รู้จะสอนอะไรโงกุล แถมปู่ยังห้ามโงกุลเอาวิชาไปใช้อีกด้วย วิชานี้มันไม่ได้เอาไว้ทำร้ายคน มันเอาไว้ต่อสู้ในยามจำเป็นเท่านั้น โงกุลเองก็เซ็งกับปู่ของเขาเป็นอย่างมาก แต่ปู่ก็บอกเดี๋ยวก่อน เขามีอะไรจะให้ แล้วเขาก็หยิบกล่องกล่องหนึ่งมาให้โงกุล ภายในนั้นมันบรรจุลูกแก้วประหลาดอยู่ ซึ่งปู่ก็บอกมันคือดราก้อนบอลยังไงล่ะ ทั้งโลกนี้มีเพียงเจ็ดลูกเท่านั้น และเมื่อรวบรวมครบทั้งเจ็ดลูก เราจะสามารถเรียกเทพมังกรออกมา แล้วก็สามารถขอพรได้ และเจ้าต้องเก็บมันไว้เป็นอย่างดี ซึ่งโงกุลเองก็รับปาก ในวันต่อมาเขาก็ไปโรงเรียนตามปกติ โงกุลขับจักรยานของเขาไปจอด แต่ก็โดนพวกอันธพาลแกล้ง โดยหัวโจกของแก๊งมีชื่อว่าฟูลเลอร์ โงกุลเองก็ต้องยั้งมือไว้ เพราะเขาก็ไม่อยากขัดคำสั่งของปู่ แต่แล้วจีจี้ก็เข้ามาห้ามฟูลเลอร์ ซึ่งในตอนนี้จีจี้กับฟูลเลอร์กำลังคบกันอยู่นะครับ โงกุลเองก็หลงรักในตัวจีจี้เป็นอย่างมาก แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ทางด้านของจอมมารพิกโกโลในตอนนี้เองเขาก็กำลังออกรวบรวมดราก้อนบอลโดยเขาก็สั่งให้ลูกสมุนของเขาไปเอาดราก้อนบอลมาจากสองแม่ลูกซึ่งเขาก็ได้มันมาอย่างง่ายดายในอีกสองอาทิตย์มันจะเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสซึ่งนั่นคือวันเป้าหมายของพิโกโลในระหว่างที่โงกุลกำลังเรียนอยู่เขาเองก็มัวแต่เหม่อแล้วก็คิดถึงจีจี้จนอาจารย์มาถามคำถามเขาและเขาก็ตอบไปแบบซื่อๆจนโดนคนทั้งชั้นหัวเราะเขาเองเป็นได้แค่ตัวตลกของห้องและในตอนเย็นเขาก็มาแอบดูจีจี้ซึ่งเธอไม่สามารถเปิดล็อกเกอร์ของเธอได้เขาจึงแอบใช้พลังวัดในการเปิดล็อกเกอร์ให้กับจีจี้ซึ่งจีจี้เองก็เห็นการกระทำของเขาและในที่สุดทั้งสองคนก็ได้คุยกันจีจี้ประทับใจในพลังวัดของโงกุลเป็นอย่างมากและเธอก็ชวนโงกุลไปปาร์ตี้ที่บ้านของเธอโงกุลเองก็รีบตอบตกลงทันทีพอกลับมาถึงบ้านเขาก็รีบแต่งหล่อเพื่อจะไปหาจีจี้โดยที่เขาไม่ได้สนงานวันเกิดที่ปู่จัดให้เลยสักนิดแล้วพอเขามาถึงงานเขาก็โดนพวกอันธพาลแกล้งเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เขาจะไม่ทนอีกแล้วเขาหลบการโจมตีของพวกอันธพาลและให้พวกมันทำร้ายกันเองซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับปู่เขาไม่ได้ทำร้ายคนพวกนั้นพวกมันทำร้ายกันเองต่างหากซึ่งจีจี้เองเธอเองก็เห็นการต่อสู้ของโงกุลในครั้งนั้นและเธอก็ยิ่งประทับใจในตัวเขาฟูลเลอร์เองหลังจากที่เห็นแก๊งของเขาหมดสภาพเขาเองก็หยิบไม้จะไปฟาดโงกุลแต่โงกุลก็สามารถหลบการโจมตีได้จนฟูลเลอร์ไปฟาดรถตัวเองจนพังเละและโงกุลก็เข้ามาจีบจีจี้ต่อทางด้านของปู่โกฮังที่รออยู่ที่บ้านเขาเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างจอมมารพิโกโลกำลังมาและด้วยความที่พิโกโลเป็นจอมมารที่มีพลังระดับสามารถทำลายโลกได้การเปิดตัวของเขามันต้องมาแบบสุดเท่ซึ่งเขาก็เข้ามาหาปู่โกฮังโดยการเปิดประตูเข้ามาทางหน้าบ้านเขาเป็นจอมมารที่ค่อนข้างสุภาพเลยทีเดียวถ้าสุภาพอีกนิดเขาคงต้องเคาะประตูแล้วล่ะครับและหลังจากที่เขาใช้พลังตรวจหาดราก้อนบอลเขาเองก็รู้ว่ามันไม่อยู่ที่นี่และเขาก็ทำการระเบิดบ้านทิ้งโงกุลที่สัมผัสได้ถึงเรื่องอันตรายเขาเองก็รีบมุ่งหน้ากลับไปที่บ้านแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วหลังจากที่ปู่นอนรอโงกุลมาเป็นชั่วโมงในที่สุดโงกุลก็มาถึงบ้านและปู่โกฮังก็ได้สั่งเสียเขาบอกให้โงกุลรีบไปหาผู้เฒ่าเต่า แล้วก็ไปบอกเรื่องพิกโกโล ในที่สุดปู่เองก็ได้สิ้นใจตายหลังจากรอการสั่งเสียมาเป็นชั่วโมงในตอนเช้าโงกุลก็ฝังศพปู่ของเขาเขาเองเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเขาก็อยู่กับปู่มาตั้งแต่เด็กระหว่างที่เขาไปดูซากปรักหักพังของบ้านเขาเองก็ไปเจอชุดของปู่แต่อยู่ๆมันก็มีใครบางคนเข้ามาเขาเองก็รีบเข้าไปต่อสู้ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือบูมาเธอเองมาตามหาดราก้อนบอลที่ถูกขโมยไปโดยดราก้อนบอลของเธอมีห้าดาวแต่โงกุลก็บอกของเขามีสี่ดาวบูมาเองก็แปลกใจเป็นอย่างมากเพราะเธอเองก็คิดว่าดราก้อนบอลมีแค่ลูกเดียวพอบูมารู้ดังนั้นเธอและโงกุลก็ตัดสินใจเดินทางออกตามหาดราก้อนบอลโดยพวกเขาเริ่มต้นจากการไปหาผู้เฒ่าเต่าบูมาไป search หาในคลังข้อมูลอยู่นานแต่เธอเองก็ไม่เจอข้อมูลของผู้เฒ่าเต่าแต่จู่ๆโงกุลก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างและเขาก็ตามพลังงานนั้นไป พอเขาเข้าไปที่บ้านหลังนั้นเขาก็ได้เจอกับชายแก่คนหนึ่งและพวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้กันแต่โงกุลก็ไม่สามารถสู้ชายแก่คนนั้นได้เลยและเขาก็ได้รู้ความจริงเขาก็คือผู้เฒ่าเต่าสุดบ้ากามนั่นเองและพอโงกุลเล่าเรื่องราวทั้งหมดผู้เฒ่าเต่าก็ถึงกับยิ้มไม่ออกเขาเองก็บอกว่ามีดราก้อนบอลอยู่ลูกหนึ่งแต่เขาก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนพอเขาไปหาในคลังเก็บของของเขาในคลังมันก็มีแต่หนังสือโป๊แต่โงกุลก็หาดราก้อนบอลจนเจอทางด้านของจอมมารพิโกโลเขาเองก็ได้ดราก้อนบอลมาอีกลูกโงกุลบูมาและผู้เฒ่าเต่าทั้งสามคนก็เดินทางต่อไปด้วยกันระหว่างที่เดินทางผู้เฒ่าเต่าก็ฝึกวิชาให้กับโงกุลไปด้วยแต่สถานที่ฝึกวิชาลับของผู้เฒ่าเต่าตอนนี้มันก็ถูกยึดไปซะแล้วและโงกุลก็ได้เจอกับจีจี้อีกด้วยจีจี้เองเธอก็เป็นนักสู้และเธอก็ชวนเขามาดูการประลองของเธอแต่ตอนนี้โงกุลยังไม่ว่างพวกเขามีภารกิจที่จะต้องปกป้องโลกแต่ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางพวกเขาก็เกิดพลัดตกไปที่หลุมหลุมหนึ่งแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับหยำฉาเขาเองนี่แหละที่เป็นคนขุดหลุมหลุมนี้เอาไว้ถ้าพวกโงกุลอยากขึ้นพวกเขาก็ต้องจ่ายเงินโงกุลพยายามจะกระโดดออกจากหลุมหลุมนั้นแต่เขาก็ไม่สามารถทำได้พวกเขารอกันอยู่จนฟ้ามืดจนผู้เฒ่าเต่าทนไม่ไหวและเขาก็กระโดดขึ้นไปหาหยำฉาแต่อยู่ดีๆบูมาก็ตรวจพบสัญญาณของดราก้อนบอลลูกสุดท้ายพวกเขาก็ทำการใช้เครื่องขุดของหยำฉาในการขุดหาดราก้อนบอลทางด้านของพิกโกโลเขาเองก็ใช้เลือดของเขาในการสร้างกองทัพกีกี้เพื่อไปออกไล่ล่าดราก้อนบอลโงกุลเจอเข้ากับดราก้อนบอลลูกสุดท้ายแต่ทางข้างหน้ามันมีแต่ลาวาและพวกกีกี้ก็โผล่มาโงกุลสามารถจัดการกับพวกมันได้สำเร็จและเขาก็ใช้กีกี้เป็นสะพานในการแมวดราก้อนบอลสมุนของพิโกโลก็เข้ามาแย่งแต่โงกุลก็สามารถจัดการกับเธอได้อย่างง่ายดายและในคืนนั้นพวกเขาก็ไปพักผ่อนกันที่วัดจีจี้ที่กำลังประลองอยู่เธอก็ถูกสมุนของพิโกโลกรีดเลือดไปและโงกุลก็มาแสดงความยินดีกับเธอในตอนนี้เองยำฉากับโบมาก็เริ่มตกหลุมรักกันโงกุลเองก็กลับมาฝึกพลังวัดกับผู้เฒ่าเต่าแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามฝึกขนาดไหนเขาก็ไม่สามารถทำมันได้แต่อยู่ๆจีจี้ก็เข้ามา จีจี้เสนอข้อตกลงให้กับโงกุลถ้าเขาสามารถจุดตะเกียงได้เขาจะสามารถเดินเข้ามาหาเธอได้เรื่อยๆซึ่งพอจีจี้เสนอมาแบบนี้ความบ้าผู้หญิงของโงกุลมันก็กำเริบเขาสามารถจุดตะเกียงได้สามอันพร้อมกันโงกุลก็ได้รางวัลเป็นจีจี้แต่เดี๋ยวก่อนนะจีจี้เป็นแฟนกับฟูลเลอร์ไม่ใช่หรอแล้วมาสวีทกับโงกุลหรือว่าฟูลเลอร์มันไร้น้ำยาจีจี้เลยทิ้งเขาไปแล้วกันนะแต่ก็ช่างมันเถอะทางด้านของผู้เฒ่าเต่าเองเขาก็ได้หม้อมาจากพระอาจารย์ซึ่งเป็นหม้อที่ใช้ในการขังพิโกโล ทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วและในเช้าวันต่อมาบูมาก็เห็นจีจี้ออกมาจากห้องตอนแรกเธอเองก็ตกใจนึกว่าเป็นคนอื่นแต่จริงๆแล้วจีจี้คนนั้นเป็นตัวปลอมมันคือสมุนของพิโกโลที่ขโมยเลือดของเธอไปและจีจี้ตัวปลอมก็ได้เข้าต่อสู้กับจีจี้ตัวจริงโงกุลที่เข้าไปช่วยเขาเองก็แยกไม่ออกแล้วก็ช่วยมั่วๆไป สรุปว่าโงกุลไปต่อยจีจี้ตัวจริงซะอย่างนั้น และสมุนของพิโกโลก็สามารถหนีไปได้ ตอนนี้จอมมารพิโกโลเขามีดราก้อนบอลครบทั้งเจ็ดลูกแล้ว โงกุลเองก็อยู่ในอาการสาหัส ผู้เฒ่าเต่าก็ใช้พลังขึ้นเต่าในการคืนชีพเขา และพวกเขาก็รีบออกเดินทางไปยังวิหารมังกร ซึ่งในตอนนั้นเองพิโกโลก็กำลังทำพิธีเรียกมังกร แต่ผู้เฒ่าเต่าก็ใช้พลังขัดขวางเอาไว้ พิโกโลก็ยิงพลังสวน จนยานของพวกเขาพัง โงกุลได้เข้าต่อสู้กับพิโกโล แต่แล้วเขาก็ได้รู้ความจริง เขานั่นแหละคือสมุนของพิโกโล ตัวจริงของเขาก็คือลิงยักษ์ และเมื่อสุริยคราสเกิดขึ้น โงกุลก็กลายเป็นลิงยักษ์ เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แล้วก็ทำการไล่ฆ่าทุกคน รวมถึงผู้เฒ่าเต่าด้วย แต่ในเฮือกสุดท้าย ผู้เฒ่าเต่าก็เรียกสติของโงกุล และโงกุลก็สามารถกลับมาร่างเดิมได้ แต่นั่นก็แลกมาด้วยชีวิตของผู้เฒ่าเต่า โงกุลเข้าต่อสู้กับพิโกโลอีกครั้ง และเขาก็สามารถใช้พลังขึ้นเต่า ในการจัดการกับพิโกโล และจอมมารพิโกโลก็ตายลง และหลังจากการต่อสู้ทั้งหมดจบลง พวกเขาก็ตัดสินใจรวบรวมดราก้อนบอลทั้งเจ็ดลูก แล้วก็ขอพรกับเทพเจ้ามังกร โดยขอให้ผู้เฒ่าเต่าฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง และพรนั้นก็เป็นผล พอขอพรเสร็จดราก้อนบอลทั้งหมดก็แยกย้ายกระจายกันออกไป พวกเขาต้องออกตามหามันอีกครั้ง ก่อนจะออกเดินทาง โงกุลก็ไปหาจีจี้ เขาเองก็มาขอโทษเรื่องที่ต่อยหน้าจีจี้ไป จีจี้เองก็บอกว่าเธอแค่เอามือน่ะ และทั้งสองคนก็เถียงกันไม่จบ จนทั้งสองคนต้องมาลองฝีมือกัน เพื่อตัดสินว่าใครแข็งแกร่งกว่า โดยที่จีจี้ก็ลืมฟูลเลอร์ไปเลย และ Dragonball Evolution ก็จบลงแค่นี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับความสุดยอดของเรื่องเรื่องนี้ ผมว่าที่ทำให้เรื่องนี้มันแย่ มันคือการที่เอาชื่อดราก้อนบอลการ์ตูนระดับตำนานมาใช้ แล้วก็อย่างที่เราเห็นเลยครับ character แต่ละตัวมันไม่ค่อยดีนัก อย่างเช่นโงกุล ชายผู้มีจิตใจขาวสะอาด และรักในการต่อสู้ เขากลายมาเป็นคนบ้าผู้หญิงซะอย่างนั้น ขนาดผู้เฒ่าเต่าฝึกวิชาให้ เขาก็ไม่สามารถใช้วิชานั้นได้ แต่แค่จีจี้เดินเข้ามา เขาก็สามารถฝึกได้สำเร็จเลยทีเดียว ส่วนจีจี้เองก็ไม่ต่างกัน ในการ์ตูนเธอเป็นหญิงผู้มีจิตใจขาวสะอาด แต่ในเรื่องเรื่องนี้ ตอนแรกเธอเป็นแฟนกับฟูลเลอร์อยู่แล้ว แต่พอโงกุลชนะฟูลเลอร์ได้ เธอเองก็หันมาสนใจโงกุลซะอย่างนั้น ส่วน character ที่ทำออกมาดีผมว่าก็มีนะครับ อย่างเช่นผู้เฒ่าเต่า โดยความที่นักแสดงเก่งอยู่แล้ว เขาเองก็แสดงออกมาได้ดีมาก ถึงแม้รูปร่างลักษณะ เขาจะไม่ได้เหมือนในการ์ตูนเลยสักนิด แต่พวกกิริยาท่าทาง มันก็สอดถึงความเป็นผู้เฒ่าเต่าชัดๆเลยนะครับ ทั้งการบ้ากาม ทั้ง character ที่เป็นคนบ้าๆบอๆ มันก็แสดงออกมาได้ชัดเจนมากๆ ส่วนบูมากับยำฉา ผมเองก็มองว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ มันแย่ตรงการเอาชื่อดราก้อนบอลมาใช้ จนมันถูกขนานนามว่าเป็นหนังจากการ์ตูนที่ห่วยที่สุดตลอดกาล ทุกคนคิดเห็นยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ